สวัสดีครับ FC ผู้น่ารัก กลับมาพบกันแล้วนะครับกับ Freefire สายโหดนะครับ Megavx เฮ้ย เดี๋ยวขอเข้าในบ้านก่อนนะ เอาประตูอยู่ทางนู้นโอ้โหย อะไรวะเนี่ยนั่นไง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  เอาตีอีกตีอีก เอา ไปไหนแล้วครับ วิ่งไปไหนแล้วครับ เอา ไม่ต้องตามหาผมนะผมวิ่งก่อนนะ <laughs> ถือไอวิ่งถือไอวิ่ง โอ้ตายแล้ว ขอหาปืนก่อน ดูเด็กทุกคนปืนก็ไม่มี บ้าบอจริงๆเลยอะ ดู <laughs> อยู่ท่ามกลางกระสุนถือไอวิ่ง ดูดิ คนเยอะ เยอะเกิน เฮ้ยเราต้องวิ่งนะไม่ไหวแล้วนะ ขอ หาปืนก่อนเถอะขอสักกระบอกเถอะ ไปแล้วไปแล้วไปดีกว่า เถื่อนมาแถวนี้ว่ะแถวนี้มันเถื่อนจริงๆเลย เอา เออก็ยังดี บังหน้าไว้ก่อน เฮ้ย เอาก็มาดิครับตอนนี้เอามา เอาเว้ย เอาเรื่องเว้ยเอาเรื่องเว้ยเอาเรื่องเว้ย มันเถื่อนจริงๆนะแถวนี้นะ เฮ้ยคนไปไหนหมดอ่ะ ไม่ใช่ไปไหนหมดสิมันทำไมมันเยอะจังอะดิ เดี๋ยวขอไปหาของก่อนนะไม่ไหวนะ <laughs> เอ้ยชื้นหน่อยชื้นหน่อย เฮ้ย ทำไมมีปืนได้สองกระบอกอ่ะไม่เอาเอากระบอกเดียวสิ เออแล้วพยาบาลก็ยังดีไหม นี่กระสุนอะไร โอ้โหมีระเบิดด้วย เออเสื้อเกราะมา เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ใจคอไม่ดีนะ มันยิงกันจังเนี่ย เฮ้ยพยาบาลพยาบาล เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ โอ้ปืนนี้ก็มี เราต้องใช้ปืนทองของเราสิ มันใช้กระสุนร่วมกันได้ด้วยเหรอไม่ได้นี่นะ เฮีย เฮียมียิงข่มขู่ด้วยนะ ยังอีกยังอีกยังอีกยังไม่รู้ตัวอีก โอ้โหลูกซอง ฟาร์มัส อันนี้ฟาร์มัสดีกว่ามั้งเอออย่างนี้แหละ กระสุนเยอะกระสุนเยอะ มาพร้อม เฮ้ยหาเห็ดกินดีกว่ามั้ง เดี๋ยวขอหาเห็ดกินก่อนดีกว่า มันยังไม่มีคนเลยเมื่อกี้วิ่งกันวุ่นเลยอะ เข้าบ้านดูสิมีอะไร โอ้ยกระสุนกระสุน ไม่ได้ โอ้ยโดนยิงโดนยิงค่อยถูกยิง โอ้ ไม่น่าไปบวกกับมันเลยที่กดยาก่อนเซ็งเลยชีวิต โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับกับ Megavx สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ